นายวิษณุ วิทยวราวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนและสื่อมวลชนที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง ภายในงานงาน Soft Power ไทย ใส่ใจมรดกวัฒนธรรมและดนตรี รำลึกแม่ผ่องศรีศิลปินแห่งชาติ ยลวิถีชัยนาทที่มโนรมย์ นางสาวอริสรา คำชารี วัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท เปิดเผยว่า นายนที มนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท และนายกิตติ บินชัย นายกสมาคมชาวชัยนาท เล็งเห็นถึงความสำคัญของแม่ผ่องศรีวรนุช ศิลปินแห่งชาติผู้เป็นชาวชัยนาท จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงคุณูปการ และเชิดชูเกียรติท่าน พร้อมทั้งสร้างการรับรู้ถึงคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์เชิงวัฒนธรรม และดึงดูดการท่องเที่ยว กิจกรรมนี้ยังเป็นการบูรณาการร่วมกับการจัดกิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์อำเภอมโนรมย์ และโครงการพัฒนาตลาดวัฒนธรรม ซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมชัยนาท เพื่อยกระดับเศรษฐกิจ และการมีส่วนร่วมของชุมชนย่านวัฒนธรรมคุ้งสำเภา โดยงานตลาดศาลเจ้าคุ้งสำเภาครั้งที่หนึ่งนี้ จะจัด